บาร์เซโลนาไม่ท้อเดินหน้ายื่นรอบ 3 ซื้อโอโมนะ อะไรยังไงงานนี้นาโปลีเตรียมยื่นรอบใหม่สู่ขอกิมอร์ จาเรลคอนซ่าพร้อมยึดตัวจริงให้ลิเวอร์พูลแล้วหรือยัง อาร์เตต้าเชื่อหงยุคสล็อตไปได้สวยหลังอุ่นเครื่องชนะปืนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้บาร์เซโลนายื่นข้อเสนอในการซื้อตัวดานี่โอโบมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของแอร์บาร์ซิกเป็นรอบที่ 3 แล้วรอเพียงแค่คำตอบจากสโมสรเยอรมนีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นซึ่งเดริโอสปอร์ตรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนาเดินหน้าในการยื่นข้อเสนอรอบที่ 3 ถึงแอร์บาร์ซิกเพื่อที่จะขอเซ็นสัญญากับดานิเอลโอโมทันทีหลังทัพกระทิงแดนเมืองเบียร์ปัดข้อเสนอครั้งที่ 2 ของพวกเขาโดยบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอรอบแรกมูลค่ารวมแล้วกว่า 60 ล้านยูโรเป็นเงินแบ่งเป็นเงินเบื้องต้นอยู่ที่ 40 ล้านยูโรบวกโบนัสอีกอยู่ที่ 40 ล้านยูโร แต่ว่าเงินเบื้องต้นจะแบ่งจ่ายเป็น4งวดงวดละ 10 ล้านยูโรในเวลา 4 ปีนั่นทำให้แอร์บาร์ซิกนั้นปฏิเสธแบบไม่ใยดีพร้อมระบุว่าเป็นข้อเสนอที่ไร้สาระจากนั้นทีมอาซูการาน่าได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินเบื้องต้น 50 ล้านยูโรบวกโบนัส 15 ล้านยูโรถึงทีมดังเยอรมนีอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันล่าสุดบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอรอบที่ 3 ถึงแอร์บาร์ซิกด้วยเม็ดเงินจำนวนเบื้องต้น 55 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 4 ล้านยูโรที่บรรลุผลง่าย 3 ล้านยูโรและก็อีก 3 ล้านยูโรที่บรรลุผลยากซึ่งทัพอาสุการาน่าเชื่อว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับโน้มน้าวให้กระทิงแดงแห่งเมืองเบียร์ปล่อยโอโมย้ายสู่ทีมเมืองหลวงในแคว้นกาตาลุญญาแต่ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเกี่ยวกับเงื่อนไขการชำระค่าตัวเบื้องต้นจำนวน 55 ล้านยูโรที่ บาร์เซโลนาต้องการจะแบ่งจ่ายเงินออกไปหลายปีแต่ขณะที่แอร์บาร์ซิกต้องการรับเงินส่วนใหญ่ภายในช่วงปีหน้าส่วนโอโมเองก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทีมอาโซการาน่าด้วยสัญญาจนถึงช่วงปี 2030 ในครั้งนี้ อารันไงนาโปลีพร้อมที่จะปรับปรุงข้อเสนอครั้งใหม่ไปยังไบรตันเพื่อที่จะขอซื้อตัวบิลลี่ กิมอร์ในราคา 12 ล้านยูโรบวกโบนัสตามการรายงานจากทางด้านของสกายอิตาเลียโดยข้อเสนอแรกของพวกเขาอยู่ที่ประมาณราว 9.5 ล้านยูโรแต่ดันถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็วจากสโมสรพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งจานบริกาดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังมั่นใจเลยว่ามีข้อเสนอครั้งใหม่และมันจะได้รับการปรับปรุงเป็น 12 ล้านยูโรบวกโบนัสที่เกี่ยวข้องกับผลงานโดยต้องรอดูกันว่าข้อเสนอนี้จะเพียงพอที่จะโน้มน้าวให้ไบรตันขายดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์วัย 23 ปีรายนี้หรือไม่และก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทีมของอันโตนิโอคอนเต้ต้องทำคือเปิดพื้นที่ในแดนกลางโดยอาจจะปล่อยเยนส์ คายุสเต้หรือว่าจานบริก้ากาเอตาโน จากทั้งสองรายนี้กาเอตาโนดูเหมือนว่าจะมีโอกาสในการย้ายทีมมากกว่าหลังจากที่เคยถูกปล่อยยืมไปยังกายารีโดยกิลมอร์ลงเล่นให้กับทางทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง 30 นัดและก็เป็นส่วนหนึ่งของศึกยูโร 2024 โดยเขาเป็นอดีตผู้เล่นของแรนเจอร์และก็เชลซีและก็เคยถูกปล่อยยืมไปที่นอริชซิตี้ก่อนจะย้ายไปที่ไบรตันโดยค่าตัว 8.3 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนกันยายนปี 2022 ในครั้งนี้ หายังไงจาเรลคอนซ่าเกิดในครอบครัวที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์แต่เขาก็ได้เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะโดย 16 ปีที่ผ่านมาจากการแค่ดาวรุ่งที่เจอร์เก้นคล็อปหนีบไปด้วยตอนปริสั้นในยุค 2023 มาถึงตอนนี้คอนซ่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงจับคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งในบทสนทนาสั้นๆกับเดลี่เมลคอนซ่าถูกถามว่าเคยสงสัยในความสามารถของตนเองในครั้งนี้บ้างไหมโดยเขาก็ได้ตอบว่าไม่เลยนะไม่เคยเป็นอะไรแบบนั้นเลยคอนซ่าได้กล่าวระบุสำหรับผมแล้วผมอยากจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดด้วยซ้ำไปดังนั้นผมจึงไม่เคยคิดว่าผมเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่กับทีมชุดใหญ่คุณเองก็เห็นแล้วเมื่อปีก่อนแต่ผมนะอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้ว 16 ปีเลยนะผมทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณเองก็อาจจะไม่เคยเห็นนั่นคือเป้าหมายตัวจริงและแผนของผมมาโดยตลอดในขณะนี้ โดยเมื่อปีที่แล้วคอนซ่าเนี่ยขอให้ลิเวอร์พูลนั้นจัดภาพโดรนและก็ภาพมุมกว้างของฟานไดค์เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงนะฮะ ในเพื่อจะเรียนรู้การเคลื่อนที่ของกองหลังรุ่นพี่ชาวดัชไม่ใช่แค่นั้นคอนซ่ายังศึกษาผู้เล่นอย่างจางด้านของจอห์นสโตนเซอร์คิโอ รามอสและก็อาเรอันโดโบโตชีเพื่อจะดูว่าตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอลพวกเขานั้นมีการเคลื่อนที่อย่างไรนอกจากนี้เขายังเปิดดูคลิปกองหลังอเมริกาใต้เพื่อดูแนวทางสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ โดยทางด้านของเฟอร์จิลเนี่ยเป็นเหมือนกับโรสลอยนะเขาเป็นทุกอย่างที่ผมอยากจะเป็นฐานะเซนเตอร์แบ็กผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขาซึ่งไม่ใช่แค่เฟอร์จิล ฟานไดค์เท่านั้นกองหลังคนอื่นๆทั้งหมดก็เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันเขาเป็นกองหลังที่เรียกว่าดีสุดในโลกในขณะนี้การมีแบบอย่างแบบนี้ซึ่งเป็นคนที่ผมยึดถือมาตลอดนับเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผมในขณะนี้ เอาละยังไงมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเชื่อได้เลยแต่ว่าหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตจะไปได้สวยหลังอุ่นเครื่องชนะทีมของตนไป 2-1 เกมนี้ลิเวอร์พูลนำไปก่อน 1-0 จาก Mohamed Salah นาทีที่ 13 จากนั้นนาทีที่ 34 ลิเวอร์พูลหนีไปเป็น 2-0 จากฟาบิโอ คาร์บันโญและแม้ว่าอาร์เซนอลจะไล่มาเป็น 1-2 จากไคส์ฮาวเวิร์ดนาทีที่ 40 แต่ก็ไล่ไม่ทันแพ้ไปในท้ายที่สุดเมื่อถูกถามนะว่าลิเวอร์พูลจะไปได้สวยภายใต้สล็อตหรือไม่อาร์เตต้าตอบว่าผมคิดอย่างนั้นนะเราทุกคนต้องเริ่มแข่งขันและก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเจ๋งแค่ไหนแต่ทีมของเขานั้นดูดีนะจากเกมที่ผมเห็นในช่วงปริสั้นมันชัดเจนแล้วว่าเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่และเกมนี้มันก็เป็นเกมที่ยากสำหรับเรา พวกเขาทำประตูได้จากทางด้านโอกาสแรก และนั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง เราสามารถสร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่ต้องปรับปรุงเรื่องของการจบสกอร์ในครั้งนี้ ฟาบิโอ คาร์วัลโญได้ออกมาอธิบายถึงแนวทางในการเล่นที่กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตต้องการจะนำมาใช้กับลิเวอร์พูลซึ่งมีความแตกต่างกับเจเก้นคล็อปอยู่ไม่ใช่น้อย โดยลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เน่ สล็อตนั้นถือว่าทำผลงานได้ดีในช่วงของการทัวร์ปรีซันโดยทางเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยผลสกอร์ 2-1 ซึ่งทางคาร์วัลโญที่ทำไป 1 ประตูในเกมนี้ อธิบายแล้วว่ากุนซือชาวดัชเข้ามาเปลี่ยนแปลงแนวทางของหงส์แดงลิเวอร์พูลจากเดิมอย่างไรบ้าง โดยดาวเตะชาวโปรตุเกสพยายามจะสร้างความประทับใจให้กับสล็อต หลังกลับมาจากการยืมตัวจากแอร์แบร์ซิกและก็จากฮักซิตี้โดยยุคของคล็อปเองเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปมากถึง 21 นัดทำไป 3 ประตู และเจ้าตัวก็เชื่อว่าแนวทางของสล็อตเนี่ยจะต้องอาศัยพลังขับเคลื่อนแดนกลางมากกว่าของ JK ผมคิดว่าเรานั้นเล่นกันในแดนกลางมากยิ่งขึ้นนะ นักเตะอย่างเคอร์ติส โจน ฮาร์วีย์ เอลเลียตและก็โดมินิค โซบอสไลเรามีนักเตะที่พร้อมสำหรับการเล่นแบบนี้ การเล่นของพวกนี้จะทำให้แนวรุกของผม หรืออย่างผม โมซาร่า ทีโก้โชตารวมถึงคนอื่นๆนั้นดันสูงขึ้นด้วย ซึ่งความสามารถในการผ่านบอลในแดนที่ 3 คือสิ่งที่เราต้องทำและเป็นสิ่งที่เจ้านายต้องการจะให้เป็นตัวของเรา เขาต้องการจะให้ผมดูเรื่องเกมรับก่อน เขารู้ว่าผมเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่โดดเด่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่มีใครสักคนหนึ่งคอยใส่ใจรายละเอียดเราและมั่นใจในตัวคุณ นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับจากเจ้านายในครั้งนี้ในเวลานี้ เอาละยังไงจอห์นบาร์นอดีตปีกลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเรียกร้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลช่วยกันสนับสนุนการทำงานของอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ชาวดัชในการที่จะไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้าซึ่งบรานได้กล่าวว่าเราได้เห็นมาแล้วเมื่อตำนานอย่างอเล็กเฟอร์กูสัน เคนนี่ ดักเกรชและก็อาร์เซนเวนเกอร์จากไปมันค่อนข้างแย่นิดหน่อยเพราะพวกเขาเป็นผู้จัดการทีมที่โดดเด่นมาโดยตลอดหลายปีและหลายคนจะเกิดคำถามสำหรับคนที่เข้ามาแทนที่ผมอยากจะกระตุ้นให้แฟนๆและก็นักเตะลิเวอร์พูลสนับสนุนอาร์เน่ สล็อตแต่เขาและก็ทีมสตาฟโค้ชก็ต้องแสดงความเคารพรวมไปถึงฝีไม้ลายมือให้ทุกๆคนได้เห็นเหมือนที่เจเก้นคล็อปเคยทำผมหมายความว่าสล็อตเองและก็ทีมงานเองต้องทำในสิ่งที่เขาพูดพวกเขาต้องทำงานในแนวทางที่แน่วแน่ชัดเจนผมแน่ใจนะว่าพวกเขาจะทำมันพวกเขาจะมีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมสล็อตได้งานนี้เพราะว่าเขาทำได้ดีที่เฟเยนูร์ดและก็มีแนวทางเป็นของตนเองเขาไม่สามารถเดินตามรอยคล็อปได้เพราะพวกเขาคือคนรักคนกันและเขาจะต้องก้าวข้ามคล็อปไปให้จงได้ด้วยวิธีของตนเองแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะทำให้ทีมเล่นสไตล์ที่คล้ายคลึงกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันทั้งหมดในครั้งนี้และสล็อตก็ต้องเป็นตัวของตนเองที่สำคัญคือเราต้องเคารพและก็ให้เกียรติสิ่งนั้นรวมถึงคอย support เขาในทุกมิติในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ